สวัสดีครับน้านะนักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟสอกินเกี้ยงครับผม ช่องตกปลาสอกินเกี้ยงฟิชชิ่งครับผม สำหรับวันนี้เรามา จับเขียดครับกับน้าสาร พรุ่งนี้เรามีนัดกันไปตีปลาช่อนด้วยเหยื่อเขียดสด อันนี้ก็บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนาที่เรามาจับเขียดนะครับเนี่ย บรรยากาศข้างหลังเนี่ย มันก็จะติดกับถนนใหญ่ครับ ครับ ก็จะอยู่โซนทางบางปะอินครับผมผมออกมาไกลหน่อย ก็ตอนนี้ก็มาถึงแล้วมาดู ที่ทางรอนะสารเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับว่าเราจะได้เขียดเยอะหรือเปล่า ฝากติดตามด้วยนะครับ ทับขาร้องอีดอีด เสร็จโจร นี่ครับมากับน้าสาร สองคน นี่เรามาจับเขียดกันไปตกปลา ไปครับ นี่ครับเจอแล้วเจอแล้วตัวนึง นั่งหัวโดอยู่นี่เลย เห็นตรงไฟผมไหมครับ <coughs> หมดแล้วครับหมดแล้วเห็นไหม อยู่ตรงข้างไฟผมเนี่ย <coughs> แล้วเราก็จะเอาขวด ตะครุบเลย อ่าเขย่าเขย่า เข้าไปอยู่ในขวดแล้ว กัดแล้วครับท่านผู้ชมกัดแล้ว เดี๋ยวรอชมครับว่าจะโดนตัวหรือเปล่า ไปแล้วครับไปแล้วครับสายขยับแล้วสายวิ่งแล้ว โอ้ โอ้หลุด โอ้โห บ่ต้องปล่อยให้ไปไกลเด้อ พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกอตึงก่อนกอตึงก่อนนั่นแหละเฮ้ยจีอยู่ครับอุ้ยใสสวยเลยตัวเนี้ย อัดเลยอัดเลย อัดเลย อุ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย อัดเลย อัดขึ้นมาเลยอัดขึ้นมาเลยอัดขึ้นมาเลยเฮ้ยนะจีอยู่ใสสวยครับตัวนี้ เฮ้ยโอ้โห นี่ ดูไซโลไซโล ไซโล ไซโลครับ ไซโล ดูนะจียกโชว์ก่อน ไงไซโล โดนจนได้โดนจนได้เต็มเต็มคาบแก้ว เดี๋ยวไปเดินดูไปใกล้ๆเลย ได้ตัวหรือเปล่า ปากท่อเลย อยู่ไหม เฮ้ยไปแล้ววิ่งแล้ว ดูครับมาดูว่าจะได้ตัวไหมเฮ้ย อยู่อู้หลุด หลุดอีกแล้วโอ้ หลุดอีกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับทีมงานสอกินเกี้ยงฟิชชิ่งครับ วันนี้มาตีปลาช่อนข้างทางครับวันนี้เหยื่อเขียดสด ก็มามากันสามคนมีผมแล้วก็น้าสารแล้วก็ น้าจีน้าจีไปก่อนแล้ว นู่นครับน้าสารกำลังไล่ตีอยู่เมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งอยู่ตรงปากท่อเนี้ย นู่นครับ น้าสารกำลังไล่ตีอยู่ เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานกันเลยครับวันนี้อาจจะเปิดคลิปสายๆหน่อยเพราะว่า มาเมื่อกี้เมื่อเช้าเนี่ยมันมีอากาศครึ้มๆก็เลยเอากล้องเก็บไว้อยู่ ก็ ตอนนี้ก็ได้ตัวไปแล้วครับ เดี๋ยวมาชมตัวปลากันหน่อยโอ้นี่ครับอยู่ในถัง อาจจะมองไม่เห็นหรอก ก็เดี๋ยวไปติดตามชมผลงานกันครับว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีปลาช่อน ได้สักกี่แต้มกัน เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันครับ กันเลยครับกันเลยครับเดี๋ยวรอชม กัดละมุดครับเป็นฟองขึ้นเลย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปัดเอ้ยอยู่ครับ อยู่ โดน โดนเต็มเต็ม สายแว้นครับสายแว้น เอาละครับตัวแรกของวันนี้ หลังจากที่หลุดไปตั้งนาน หลุดไปตั้งหลายตัวเอาละครับสวยสวยสวยเลย ตัวนี้ก็เกือบหลุดครับ เกือบหลุดเลย กันแล้วครับท่านผู้ชมกันแล้ว ไปแล้วครับสายวิ่งแล้ว นู่นฟองขึ้นนู่นแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห อยู่ครับท่านผู้ชมอยู่ เรียบร้อย ครับมาอีกตัวแล้วครับ สายแว้นๆเลยตอนนี้ กัดสองตัวโดดเลย ทำไปเลยแหละไอ้สาร
เขากล่อง พูดแต่ วัดนี่ ตึงอะ กลัวขาดอะปั๊บอะไอ้ คุณกอด้ามนี่ปั๊บเลยอะ
ฮ่าหมายแล้วครับเดี๋ยวมาชมผลงานกัน เอาออกเลย โอ้ เดี๋ยว อือหือ อื้อหือ นี่ครับผลงานเราวันนี้ ปลาช่อน โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาแล้วครับ ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเปี้ยงโดดเปี้ยง